วิคิคู หลับนะคะหลับ เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ มาดู ท่านนอน ท่านนอนน้องลิซ่า โอ้ยเด็กหญิงกบ ดู นอนสบายใจจัง นะคะ นี่ดูใบหู ใบหูอันงดงาม ที่ว่า นอนพับเพียบด้วย เอ๋กุลสตรี นะเด็กหญิงสบายทองนะคะ นอนท่าใหม่น่ารักนะคะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆดูเท้าหลัง มีความพรับเพรียบเรียบร้อย อืม ดูใบหูของน้อง ลิซ่า เนี่ย ดูใบหูอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิคิคู หลับนะคะหลับ ความเป็นกุลสตรีนะคะเด็กหญิงเรียบร้อย โอ้โห น่ารักจังเลยลิซ่า หลับนะหลับ นอนหลับสบายใจเลย <laughs> เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่มองเห็น <laughs> ชอบชอบ นอนพับเพียบเลยลิซ่าสบายจังเลยลูก ทำไมไม่หลับไปเลยลูก ลิซ่า ฮะไม่ตื่นด้วยนะไม่ตื่น โอ้โหหลับจริงค่ะ ดูหูของหนู โอ้ <laughs> น้องลิซ่า นอนกับท่ากุลสตรี เออช่วยช่วย เรียบร้อยมากๆค่ะ ดูคุณแม่เราโอ้โห กินใหญ่เลยอะ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะร้อนจัดร้อนอบอ้าวมากๆนะคะ ลิซ่า ลิซ่าแม่สาวน้อย ทำไมนอนอย่างนี้ล่ะลูก ลิซ่าทำไมนอนอย่างนี้ล่ะจ๊ะฮะ โอ้ยตุ่ม อุ้ย อุ้ยอะไรจ๊ะ ฮะฮะ ฮะ โอ้ย แม่ไม่ได้มากวนนะถ้าอยากให้หนูนอนลงไปดีๆหนูจะได้นอนสบายสบาย หลับสบาย ลิซ่า สาวน้อยเฮ้ เนี่ย เนี่ย <laughs> ดึงวังดึงวัง ว้าย เหนื่อยหืม หืมโอ้ยนอนไม่อิ่ม อุ้ย แอบฉี่ใส่ที่นอนหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลิซ่า เปียกเลยฮะ จ้าฮะฮะ กุ๊ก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 เฮ้ยเฮ้ย จ้าเฮ้ยอะไรจ๊ะอุ้ยตื่นมาก็อ้อนใหญ่เลยฮะเฮ้ยอะกุ๊ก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 อะกุ๊ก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  ฮึ หืม อะกุ๊ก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  อุ้ยคุยเก่งละอะกุ๊ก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  กุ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 ยหืม หืมแม่หนูมิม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 หืม ยัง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  ลิชาชอบหยีวันนี้อ้อนคุณแม่อุ้ยคุยเก่ง นอนสบาย นี่อะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยชาวน้อยชาวน้อยเฮ้ย อะกุ๊ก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 กุยกุย ฮะอะกุ๊กกุ๊กกุยอะกุ๊กกุ๊กกุยกุ๊กกุยกุย ไปไม่ได้ติดติดติด ลิชา มามามา เอ้ยจับมือกันไปกันโย่โย่โย่ ไปเปล่า แม่สาวขาจะย่นแล้วว้ายอย่ามาเท้าหลังแม่นะลิซ่า ฮะโอ้ตื่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะไปใช่ไหมจะไปใช่ไหมลิซ่าจะไปใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ฮ่า ตื่นมาก็ได้เรื่องเลยจ้า ลิซ่าตัวน้อยๆหืม หืม เฮ้ยเฮ้ยหืมหืม ดูค่ะดูค่ะ ดู อุ้ย อุ้ยดูโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูดูค่ะเน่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  นั่นเน่ นั่นเน่ นั่นเน่เด็กหญิงเด็กหญิงรองเท้าโอ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เฮ้ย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 จิจิ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โดนระเบิดไปเลยลิซ่า เนี่ยยังจะมาตามล่ารองเท้านะคะดูนะคะ ดูนะดู ลิซ่าลิซ่าหนูจะเอารองเท้าแม่ไปไม่ได้เข้าใจเปล่า ไหนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 จู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามุนเอาหุ่นแล้ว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 ฮะฮะ หุ่นแล้วหุ่นแล้วหุ่นแล้วลิซ่า เนี่ยเดินมาตากแดดกันทำไมเนี่ย หื เดินมาตากแดดกันทำไม เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โอลิชา โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะลิซ่า เอาเอาเอางงงง งงกันเป็นแถบ นี่ <laughs> เล่นเสร็จก็หมดฤทธิ์นะ ถ้าชอบคลิปน้องลิซ่าก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจนะกด subscribe ช่องน้องลิซ่าเหรียญทอง Family ด้วยนะคะและถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะจ๊ะนะขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะสำหรับคลิปนี้ลิซ่าแม่ควานไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ